มากันแล้วเราถึงที่โรงแรมของเราแล้วค่ะ Centara Grand Mirage Pattaya นี่คือส่วนห้องเรานะคะ
ห้องเบอร์ชั้น10
อันนี้จะเป็นโซนของตู้เสื้อผ้า
1004นะคะ
อันนี้เป็นโซนตู้เสื้อผ้านะคะส่วนตรงนี้เป็นโซนห้องน้ำมีของเด็กมาให้ด้วย แชมพูพวกอะไรพวกนี้นะ อ่างล้างจานสวยมากอ่างล้างหน้าสวยมากเลย
ล้างหน้า <laughs> จะล้างจานแล้วเหรอจ๊ะ
นี่ rain shower อุ้ยเขาบอกด้วยนะว่ากดเกิดได้ เป็นแบบไหน อันนี้คือโถห้องส้วม นี่คือห้องส้วมนะคะ ไปดูเตียงไปดูเตียง อันนี้รหัสเรานะคะอันนี้คือจะพวกชา กาแฟ กาแฟอยู่ทางนี้นี่นี่นี่ อันนี้คือของเปล่ากระติกน้ำแข็ง อันนี้ตู้เย็น ตู้เย็นเขาเปิดไงนะ อ๋อตู้เย็นธรรมดาไม่มีอะไรเลยนะคะ ทีวี แล้วก็โต๊ะ เฮ้ย เฮ้ยแม่มาดูนี่ ว้าว มีสไลเดอร์แบบต่อจากเสร็จอันนี้ต่อปุ๊บว่ายมาขึ้นบันไดนี้เสร็จต่อปุ๊บต่อลงไปอีกแล้วก็ต่อลงไปอีกอุ้ยน่าเล่นมากเลย อยากไปเล่นแล้วอ่ะแม่ ไปเล่นกันเลยดีกว่า
So, Kita, ready? 3, 2, 1, let's go. Yeah, she tries style. 7.1, let's go. Oh, yeah, that wasn't bad. 7. Uh-oh. Bibi, 1 second. 3, Biana, 3, 2, 1, let's go. Oh, opa. Good one, not bad. 7.4.
สนุกมากเลย เล่นอีกรอบ โอ้โหเร็วแรงมากเร็วมากมากมากเลย นั่งลงก่อน
อ๋อ
อันนี้จะเสียวหน่อยแม่
เอ้า
หมดแรง อันนี้จะเสียวหน่อยมันลงไป ไม่มีต้องลงต่อ
ลื่น ไปเลย ปิ้ว นี่
เราไม่ได้เล่นอันนึงก็คือ
เราไม่ได้เล่นอันนึงคืออะไรไหม
คิดขับ หลังเล่นน้ำมากินไอติมกัน น่าสั่งอะไร
นี่รถเลยคะ
หายไปแล้วเหรอ
หายไปแล้ว
รสอะไร
นี่
รสวานิลาช็อกโกแลตค่ะ
เราไปคิดขับ
อ๋อไม่เป็นไรไม่ก็นะ
ร้านของเด็ก
นี่มันจะเป็นร้านที่อยู่ตรงนี้นะคะ
หายไปแล้วว่าเป็น
ถ่ายด้านนอก นี้ถือแค่ขาตั้งกล้องไปแล้วจะเสียบ นี้ก็เลยถอดแล้วว่า
ปืนใครอะเรา
อันนี้คือเข็น อันนี้คือเข็น
เอา แม่มีการวนด้วยแม่
ไปนี่แห่อะไรคะ แห่นางสงกรานต์ นางนพมาศเหรอคะ
โอ้โห ประตูหนังว่า Wyndham Jomtien Pattaya ค่ะ ไปดูในห้องกันเลย เปิดเข้ามาโซนแรก หรือว่าเอาห้องน้ำก่อน
โอเค
อันนี้คือโถสุขภัณฑ์ และส่วนอันนี้ก็คือเป็นเฮ้ยเปิดเข้าไปเป็น rain shower มีแชมพูกับ conditioner ให้ด้วยนะ แล้วก็ที่ล้างมือกระจกแบบมินิมอล เปิดไฟได้ด้วยแล้วก็
เปิดไฟได้
ที่อาบน้ำตรงนี้บัวเขาเบาๆมีอ่างอาบน้ำนะแต่กลัวโป๊ก็ต้องปิดนะคะ
มันปิดลงมาได้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ อันนี้ เป็นเฮ้ยเปิดเลย
ดึงออกมา
พักร้อง อุ้ยแม่เปิดไม่ได้
ดึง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  แรง
อึ๊บอึ๊บไม่ได้
นี่จะเป็น
มันเปิดยากนะ
ตู้
อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ มีตู้เซฟร่มนะคะ แล้วก็ไม้แขวนเสื้อ ส่วนถัดมาก็จะเป็นกาน้ำชานะคะ พวกชากาแฟ มีตู้เย็นด้วย เขาให้อะไรมาบ้าง อันนี้คือให้ฟรีหรือเปล่า
เอออันนี้กินได้ใช่ค่ะ
ใช่เขาบอกแล้วใช่ไหม จะเป็นเตียงทวินนะคะ
เป็นแบบ4 ฟุตกับแบบ6 ฟุต
6 ฟุตจะเป็นแบบนี้
ก็มีโซฟา
โซฟาอยู่ทางนี้ นะคะ
มี
มีระเบียงระเบียงอยู่ตรงนี้ โอ้โห คือต้องปิดล็อกประตูอย่างเงี้ยนะทุกคน ดึง ข้างนอกคือร้อนมากเลย มีสระด้วย3สระเลยนะ นี่เดี๋ยวจะลงไปเล่นข้างล่างนะ มีนี่สนามเด็กเล่นนะเล็กๆนี่ กับอันนี้นะทุกคน นี่อันนี้ ในรูปเขาเห็นว่ามีสไลเดอร์ลงน้ำด้วยแต่ว่าอันนี้เหมือนจะไม่มีด้วยนะ ไม่รู้ทำไม ไปเจอกันที่เล่นน้ำค่ะ เอ้ย จะบอกว่ามันมี game room กับ kids club ด้วย ไป game room กันนะ ไปเจอกันที่ game room ค่ะ
จุ่ม
ก็ดึงขึ้น
ออกมายัง
โอ้ย
โอ้ อร่อยไหมจ๊ะ แม่ค้าขายไอติมค่ะ
อร่อยมากเลย
เสียวฟันไหม
เออเหรอ
ต้นแก้วเชียด มาค่ะ
เปรี้ยวเหนียวซับ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอค่อยมากิน
แล้วคือสตรอเบอรี่มะนาวโซดา